เสียงปะทะที่ดังสนั่นตั้งแต่ย่ำรุ่งไปจนถึงสายของวันนั้น กลายเป็นสัญญาณชัดเจนว่า ฉากสุดท้ายของการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดกำลังเดินหน้าอย่างไม่อาจหวนกลับได้ กำลังทางเรือที่เคลื่อนตัวอย่างเป็นระบบจากแนวชายฝั่งเข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์ เปิดฉากปฏิบัติการที่ถูกวางแผนมาอย่างรัดกุม เป้าหมายคือการถล่มปิดเกมในจุดที่เป็นศูนย์กลางการหล่อเลี้ยงกำลัง และเส้นทางลำเลียงทั้งหมด ภาพเรือรบเรียงแถวแน่น เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำผสานกับคลื่นทะเลที่ซัดสาด กลายเป็นฉากที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นเด็ดขาดของภารกิจครั้งนี้ ทันทีที่คำสั่งถูกส่งผ่านเครือข่ายสื่อสาร การเคลื่อนไหวก็เกิดขึ้นพร้อมเพรียง อาวุธสนับสนุนจากทะเลทำหน้าที่เปิดทาง กดดันแนวต้านให้แตกกระจาย ก่อนที่หน่วยขึ้นบกจะเข้าควบคุมพื้นที่สำคัญอย่างรวดเร็ว คาสิโนซึ่งเคยเป็นแหล่งเงินทุนและที่มั่นเชิงสัญลักษณ์ ถูกยึดอย่างเบ็ดเสร็จในเวลาอันสั้น เสียงปะทะภายในอาคารคอนกรีตหนาทึบดังสะท้อน แต่ความได้เปรียบด้านยุทธวิธีทำให้การควบคุมสถานการณ์เป็นไปอย่างราบรื่น พื้นที่ที่เคยสว่างไสวด้วยแสงนีออนกลับเงียบงัน มีเพียงเสียงก้าวเท้าของกำลังพลที่ตรวจสอบความเรียบร้อยทีละจุด ในเวลาเดียวกัน แนวรบสำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือ เนิน สามห้าศูนย์ พื้นที่สูงที่เป็นหัวใจของการสังเกตการณ์และควบคุมเส้นทางโดยรอบ การปะทะที่นั่นดุเดือดและยืดเยื้อ แต่ผลลัพธ์กลับชัดเจนเกินคาด แนวป้องกันที่ถูกสร้างขึ้นอย่างหนาแน่น แตกยับจากแรงกดดันหลายทิศทาง การประสานงานระหว่างกำลังภาคพื้นกับการสนับสนุนทางอากาศและทางทะเลทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจตั้งตัวได้ทัน เมื่อธงแห่งการควบคุมพื้นที่ถูกปักลงบนยอดเนิน เสียงเฮดังขึ้นท่ามกลางควันปืน เป็นสัญญาณว่าจุดยุทธศาสตร์นี้ได้เปลี่ยนมืออย่างสมบูรณ์ การแตกพ่ายของเนิน สามห้าศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงการสูญเสียพื้นที่ แต่หมายถึงการตัดขาดโครงข่ายบัญชาการและการเฝ้าป่าของหน่วย BHQ ที่เคยทำหน้าที่สอดส่องความเคลื่อนไหวในพื้นที่ป่าเขาลึก เมื่อจุดสังเกตการถูกทำลาย ความได้เปรียบด้านข่าวสารก็หายไปในพริบตา เส้นทางลำเลียงที่เคยอาศัยความคุ้นเคยกับภูมิประเทศ กลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกกดดันอย่างต่อเนื่อง ความสับสนแพร่กระจายไปทั่วแนวรับทำให้การตอบโต้ขาดเอกภาพ บรรยากาศในแนวปะทะหนักหน่วงยิ่งขึ้น เมื่อทั้งสองฝ่ายทุ่มกำลังที่เหลืออยู่เข้าสู่การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ฝูงแร้งและฝูงกาเริ่มบินวนเหนือพื้นที่ปะทะ เป็นภาพที่สะท้อนความรุนแรงและความสูญเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงปีกกระพือผสมกับกลิ่นควันและดินปืน กลายเป็นสัญลักษณ์ของสนามรบที่ไม่ปราณีต่อใครทั้งสิ้น แม้จะเป็นภาพที่โหดร้าย แต่ก็ย้ำเตือนว่าความขัดแย้งได้เดินทางมาถึงจุดแตกหักแล้ว ในแนวชายฝั่งกำลังทางเรือยังคงตรึงพื้นที่อย่างเหนียวแน่น การควบคุมคาสิโนและจุดยุทธศาสตร์ใกล้เคียงทำให้เส้นทางการเงินและการส่งกำลังถูกปิดตายอย่างแท้จริง ข่าวการยึดพื้นที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งรู้สึกถึงความได้เปรียบและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น ขณะที่อีกฝ่ายต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายว่า พื้นที่สำคัญกำลังหลุดมือไปทีละจุด เสียงปืนที่เคยดังไม่ขาดสายเริ่มแผ่วลงเป็นช่วงๆ แสดงให้เห็นว่าการต่อต้านเริ่มอ่อนแรงลง การเข้าควบคุมพื้นที่เป็นไปอย่างเป็นระบบ มีการจัดกำลังรักษาความปลอดภัย ตรวจสอบอาคาร โครงสร้างและเส้นทางโดยรอบ เพื่อป้องกันการแทรกซึมและการก่อกวนซ้ำ ความรอบคอบในขั้นตอนหลังการยึดครองเป็นสิ่งที่ถูกเน้นย้ำ เพราะชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้จบลงแค่การเข้าควบคุมพื้นที่ แต่คือการรักษาเสถียรภาพและความปลอดภัยในระยะยาว ในพื้นที่ป่าใกล้เคียง หน่วยที่เคยทำหน้าที่เฝ้าป่าถูกบีบให้ถอยร่น เส้นทางหลบหนีที่เคยใช้ประจำถูกจับตาอย่างใกล้ชิด การเคลื่อนไหวทุกฝีก้าวถูกตรวจสอบด้วยเทคโนโลยีและการลาดตระเวนที่เข้มข้น ความเงียบของป่าที่เคยเป็นเกราะกำบัง กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ความกดดันทางจิตใจเพิ่มสูงขึ้นอย่างมหาศาล การเฝ้ารออย่างหวาดแวงแทนที่การเคลื่อนไหวอย่างมั่นใจในอดีต เรื่องราวจากแนวหน้าเริ่มหลั่งไหลออกมา ทั้งความกล้าหาญของกำลังพล ความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึง และความหวังว่าการถล่มปิดเกมครั้งนี้ จะนำไปสู่การยุติความรุนแรงในที่สุด ภาพของผู้บาดเจ็บที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน สลับกับภาพของกำลังพลที่ยังยืนหยันปฏิบัติหน้าที่ สะท้อนความเป็นจริงของสนามรบที่มีทั้งความโหดร้าย และความเป็นมนุษย์อยู่พร้อมกัน เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ เงาของเนิน สามร้อยห้าสิบ ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านทอดยาวลงบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยร่องรอยการปะทะ เสียงลมพัดผ่านยอดไม้แทนที่เสียงปืน ความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสงบอย่างแท้จริง แต่เป็นช่วงเวลาของการประเมินสถานการณ์ และเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะตามมา การยึดคาสิโนและการแตกของแนวรับสำคัญ อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ดุลสภาพของอำนาจในพื้นที่เปลี่ยนไปอย่างถาวร ในระดับยุทธศาสตร์ การปิดเกมครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการตัดวงจรที่หล่อเลี้ยงความขัดแย้งมาอย่างยาวนาน เมื่อแหล่งทุน เส้นทางลำเลียงและจุดสังเกตการถูกทำลายพร้อมกัน ความสามารถในการกลับมารวมตัวและตอบโต้ย่อมลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่อย่างไรก็ตาม ความท้าทายที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้า การฟื้นฟูพื้นที่ การดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบ และการป้องกันไม่ให้ความรุนแรงปะทุขึ้นอีกครั้ง ล้วนเป็นภารกิจที่ต้องใช้เวลาและความร่วมมือจากหลายฝ่าย เสียงพูดคุยเบาๆในศูนย์บัญชาการสะท้อนความเหนื่อยล้าประปนกับความโล่งใจ การรายงานผลการปฏิบัติการถูกส่งต่ออย่างต่อเนื่อง ตัวเลข ความคืบหน้า และการประเมินความเสี่ยงถูกพิจารณาอย่างรอบด้าน ทุกการตัดสินใจในช่วงเวลานี้มีผลต่อทิศทางของสถานการณ์ในอนาคต การถล่มปิดเกมอาจสำเร็จในเชิงยุทธวิธี แต่การสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนยังต้องอาศัยปัญญาและความอดทนไม่น้อยไปกว่าความกล้าหาญในสนามรบ ในยามค่ำคืน แสงไฟจากพื้นที่ที่ถูกยึดครองส่องสว่างท่ามกลางความมืด เป็นสัญญาณว่าการควบคุมยังคงแน่นหนา กำลังพลผลัดเวรกันเฝ้าระวังอย่างไม่ประมาท เรื่องเล่าจากแนวปะทะถูกส่งต่อผ่านสายสัมพันธ์ของผู้ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน กลายเป็นความทรงจำร่วมที่ยากจะลืมเลือน ภาพของฝูงแร้งและฝูงกาที่ยังวนเวียนอยู่ไกลๆ เตือนใจว่าร่องรอยของความสูญเสียยังคงอยู่ แม้เสียงปืนจะเงียบลงแล้วก็ตาม ท้ายที่สุด ปฏิบัติการครั้งนี้ถูกจารึกไว้ในฐานะช่วงเวลาสำคัญของความขัดแย้ง การยึดคาสิโน การแตกยับของเนิน สามร้อยห้าสิบ และการสลายบทบาทของหน่วยเฝ้าป่า บี เอช คิว ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์แยกส่วน แต่เป็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในพื้นที่ การถล่มปิดเกมอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของทุกปัญหา แต่เป็นก้าวใหญ่ที่ทำให้เส้นทางข้างหน้าเปิดกว้างขึ้นอย่างมาก แม้จะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และความท้าทายที่ต้องเผชิญต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้